ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Terraria วันนี้เราก็คงจะ ทำเหมือนเดิมนะ ซึ่งผมได้ไปเล่นมาเนี่ยไปหาแร่เซิร์ฟ สร้างเซิร์ฟใหม่มาเพราะ ผมกะว่าจะสร้าง <coughs> บ้านอยู่เซิร์ฟใหม่แต่ก็ขี้เกียจวะ มัน อุตส่าห์สร้างมาไม่โมโหโลเอ้ยทุยใหญ่ โมโหลานแล้ว โอเค สำหรับวันนี้เราจะไป ฆ่าบอสนรกแต่ก่อนอื่นเราต้องหาไอเทมที่ว่ามันโหดๆก่อน เราจะเอาปืนไปนะฮะวันนี้ สัก2กระบอก และก็อะไรอีกล่ะ ระเบิดเล็ก เรามีบอสนรกทั้งหมด2ตัวนะฮะ ไหนอีกวะ ว่ามีเยอะอยู่นะระเบิดอะ หาไม่เจอวะ นี่ไง22ก้อนโอเค คราวนี้เราก็พร้อมที่จะไปรบกับพวกกับบอสการ์เดียนแล้วนะฮะ ไอเทมเราก็ครบทุกอย่าง ครบเครื่องเรื่องคราวทุยไม่ใช่ละ มีกระสุนทั้งหมด90กว่านัดโอเค ไปไฟกันมันเลยถ้าเกิดว่าไปก่อนเช้านะ เราจะวิ่ง4 คูณ 100ไปฮะ โอเคฮะเราก็มาถึงอ้าว คุย ปรากฏว่าเรามาไม่ทันนะฮะ มันเช้าก่อนเฮีย โอเคเราจะไปฆ่าบอสเซิร์ฟอื่นก่อนก็ได้ เซิร์ฟ S จำได้ว่ามันยังค่ำอยู่นะหรือเปล่าวะก็จำไม่ได้เหมือนกันไหม ไปกันเลยโอเค ยังค่ำอยู่ยังพอมีเวลา ว่าแต่การเดียนทางไหนวะ สงสัยอยู่อย่างเดียวการเดียนอยู่ทางไหนวะ นี่คืออะไรวะ ซอมบี้ banner คืออะไรวะ โอเค ไม่เสียเวลา รออีกมึงซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอกูไม่กลัว ทางไป โอเคขึ้นมาถึงแล้ว ต้อง วิ่ง เร่งความเร็ว ต้องไปให้ถึงการเดียน ว่ามันทางลงดินนี่หว่าไอ้เหี้ยกูไม่ลง โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ ถึงป่าแดง กูไม่ต้องการป่าแดงเว้ย กูต้องการหาการเดียน อาจจะมีเสียงแทรกนิดหน่อยฮะ เฮ้ยแร่ แร่ไว้ทีหลัง การเดียนมาก่อน ฟักกูไม่ได้ละเซิร์ฟนี้ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟใหม่แล้วนะฮะ แต่การเดียนทางไหนเราต้องไปสำรวจก่อน อาจจะขุดแร่รอไปจนกว่าจะค่ำจะมืดนะฮะ ตึ๊ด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 กูวิ่งมาเป็นลายแล้วนี่คืออะไรโอ้มีแต่ของกาก ภาคนี้ที่ดึงไม่มีเลยไงวะ โอเคฮะสำหรับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะ บ้านของการเดียนนะ เดี๋ยวระหว่างรอค่ำเราก็หาแร่รอไปก่อน ไม่มีกุญแจเลยไม่ได้กุญแจสักอัน อยากได้คีย์ เราจะขึ้นไปยังไง เราต้องเคลียร์ทางหนีเตรียมไว้ แร่ copper ไม่สน จาก แล้วแร่ copper มา craft อย่างอื่นได้ไหมนอกจากพวกเครื่องของ มันจะ craft ได้ไหมวะ ใครทักเฟซ มาทักอะไรตอนคน cast เกมวะ โอเคฮะเราก็เคลียร์ทางหนีเตรียมไว้หมดแล้วฮะที่เหลือก็แค่รอให้มันค่ำ โอเคฮะตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะฮะทางหนีเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยฮะ ระเบิดเราก็มีแล้วฮะเตรียมไว้หมดแล้วครับอุปกรณ์อะไรก็ช่างเราเตรียมไว้หมดฮะ อาวุธ damage เท่าไหร่เนี่ย17อันนี้ล่ะ25นี่แรงกว่า กูนึกว่าจะโหดไอ้เหี้ย เดี๋ยวเคลียร์ของก่อน เวลาการเดียนตายชิ้นไอเทม สายลุงเอามาครับอะไรได้วะสายลุงอยากรู้ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างเลยฮะ โอเค
เราทำสำเร็จครับหัวโตลังซัส เราปัดกวาดเรียบร้อยแล้ว โอเค ไปแล้วครับ
โอเคครับ พระจันทร์ขึ้นแล้ว
ว่ายน้ำอยู่ตอนเดียวกับที่เราปล่อย
เดมอนก็ออกพอดี
เขาคงเสียดายที่ไม่ได้เห็นตรงไหน
โยนระเบิดโยนระเบิด เดี๋ยวฮะเราต้องเอ้ย เหี้ย น้ำยา หัวมาใกล้ๆสิหัวหัวหัว หัวหัวหัว มาใกล้ๆกูหน่อยหัวหัวนั่นแหละโอ้ไม่โดน หัว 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 หัวกูจะฆ่ามันได้ไหมวะ หลบ ลักหลบลักหลบ โอ้ ห้องตาย
สนับสนุนรายการโดยยาธาตุลูกข่าวตรากระต่ายบินฝา
รู้สึกว่าระเบิดเรามันจะไม่แรงพอนะเราต้องมาครับ โอเค ได้มาละ ว่าแต่ระเบิดนี้ทำอะไรได้ปะโอเคเราจะไปไหมฮะ
น้องๆหนูๆคอการ์ตูนห้ามพลาดน้องบูมเมอแรง
เฮ้ยกระต่ายกระต่าย
โลดแล่นบนลานไอซ์สเก็ต
มันกระต่ายเป็นไงวะ
กระทงเดี่ยวได้ที่ซับซีโร่ไอซ์สเก็ตคลับทั้ง 5 สาขาทั่วประเทศพร้อมสิทธิพิเศษอีกมากมายของบูมเมอแรงคิสการ์ดจะต้องร้องโอ้โห
โอเค เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ไปก่อนฮะ
เพียงแสดงบัตรรับส่วนลดรา
โอเคเรามาถึงกันละ สิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้คือฆ่ามัน แล้วมันอยู่ไหนวะ ไอ้เชี่ยการเดียนมึงหายไปไหนแล้ว เอาการเดียนหาย ไอสัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกเลยอยู่บนหลังคา ไม่มี ไอ้เหี้ย guardian หาย <coughs> ไอสัตว์เอ้ย โอ้ทำอะไรต่อดีวะลงวันนี้คราวนี้เราก็ไปขุดแร่กันนะวันนี้ไม่ฆ่า guardian ก็ได้ รู้สึกว่าจะยอมมันจริงๆเอาชุดเกราะเราดิมันยังไม่โหดเท่าไหร่นะฮะ โอเค แล้วก็จะไปทำอย่างอื่นก่อนเฮ้ย หยิบมีอะไรบ้างเอ่ย มีตะข่ายจับสัตว์เหรอจับมาดิ
โอเคเราจะไปใหม่
เผื่อเอามาโอเค ก็จะทำไงต่อไม่ทำไงวะโอ้นี่ไอ้ตรงนี้มีแร่วะ โอเคสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบขอตัดวิธีเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
Yeah. Ha. Maxim. Twist. Listen, listen. Yo, yo. When I get to busting bars and rocking mics, dropping hearts, I drop the hype.